ค่ะ
เหตุการณ์ครั้งนี้เช่นเดียวกันแต่ว่าไม่ใช่วัยรุ่นกับวัยรุ่นนะครับเป็นพ่อของเด็กที่ขับรถชนคู่อริของลูก
อืม
แล้วถึงขนาดที่ว่าคู่อริเนี่ย ขาขาดเลยนะ
โอ้โฮค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมดูวงจรปิดนี้นะครับเป็นภาพตอนที่มอเตอร์ไซค์ของวัยรุ่นในพื้นที่ขับผ่านหน้าบ้านของผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นี่แหละหมู่ที่แปด
อืม
แล้วก็มีกระบะสีดำขับตามมาชนจนมอเตอร์ไซค์ตกข้างทางบาดเจ็บนะฮะแน่นอนมอเตอร์ไซค์บาดเจ็บหนึ่งในนั้นสาหัสถึงขนาดที่ว่าขาขาดเลยเหตุการณ์เกิดสองทุ่มของคืนวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนะครับคนขับกระบะชื่อว่านายสราวุธแล้วก็อ้างว่า ลูกชายวัยสิบสามปีถูกวัยรุ่นในหมู่บ้านเนี่ยทำร้ายแล้วขอให้มาเคลียร์กันตรงหน้าบ้านของผู้ใหญ่บ้าน
อืม
พอไปถึงคือคู่กรณีของลูกชายเขาขี่รถมาจริงแต่ไม่ยอมมาเคลียร์ด้วยแล้วก็เร่งเครื่องออกไปพ่อก็อ้างว่าขับกระบะตามไป
ค่ะ
แล้วได้ยินเสียงชนจากนั้นรถก็ถลายลงไปคุณผู้ชมเอาพ่อพ่อบอกว่าไม่ได้ตั้งใจชนไม่ได้มีเจตนานะ
อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่ให้การกับตำรวจเบื้องต้นนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ตำรวจก็ฟังเอาไว้ก่อนเดี๋ยวรอคนเจ็บกับเพื่อนเนี่ยให้ปากคำแล้วก็รอให้ฝั่งผู้เสียหายหรือคนเจ็บมาแจ้งความอีกทีหนึ่ง
โดยต่อมา สองในสาม ของคนเจ็บค่ะ ก็เดินทางมาแจ้งความที่โรงพักชุมแพนี่แหละจะเอาผิดกับคนขับกระบะก็คือนายสราวุธนั่นเองนะคะ โดยฝั่งคนเจ็บเนี่ยเขาให้การยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวข้องเลยกับการทำร้ายลูกของคนขับกระบะตามที่อ้าง
อ่า
คนที่ทำร้ายลูกคนขับกระบะชื่อว่านายลิขิต สองในสามคนเจ็บ สองคนเนี้ยเขาโชว์แผลให้ดูเห็นไหมคะที่ข้อเท้า
เออ
ตรงบริเวณคอตรงหน้าเนี่ยเป็นแผลไปหมดเลย
อืม
คือเขาก็ตั้งคำถามคือเขาไม่ใช่คู่กรณีโดยตรงพูดง่ายๆ แล้วทำไมถึงต้องมาทำร้ายกันแบบนี้ทำไมต้องมาชนเหมือนกันเป็นการเหมารวม
อืม
แล้วเขาก็เจ็บไปด้วย ด้านของตัวนายลิขิตบ้างดีกว่าอ่ะเมื่อเขาอ้างถึงแล้วคุณเป็นคู่กรณีโดยตรงใช่ไหมเป็นต้นเหตุหรือเปล่า
ครับ
นายลิขิตอายุ ยี่สิบ ปีเขาให้การกับตำรวจค่ะ บอกว่า ยอมรับก่อนหน้านี้ไปตบหน้าสั่งสอนเด็กอายุ สิบสาม ปีมาหนึ่งครั้ง เพราะไม่พอใจที่เด็กคนนั้นน่ะมาข่มขู่ลูกพี่ลูกน้องของตน
อืม
จากนั้นก็ทราบมาว่าครอบครัวของเด็กได้แจ้งให้ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยตามตัว แต่เขาบอกเลยนะ เขาไม่สนใจไม่ได้อยากจะเคลียร์
ครับ
นะคะ ตอนเกิดเหตุเนี่ยชวนเพื่อน ห้า คนขี่รถไปสองคันนั้นจะไปร้านค้า แล้วจังหวะหนึ่งคือผ่านหน้าบ้านผู้ใหญ่บ้านพอดีตามกล้องวงจรปิด
อืม ครับ
แล้วก็มีชาวบ้านเนี่ยก็ตะโกนบอกนี่เนี่ยกลุ่มนี้แหละทำร้ายเด็กทำร้ายเด็ก
อ่า
จนกระทั่งเห็นกระบะเนี่ยขับไล่ตามมาแล้วก็ชนกลุ่มพวกเขาเลยค่ะ
เขาไปถามว่า เป็นหยังมีปัญหาหยังกับน้องเรา มันไปเฮ็ดหยังให้กะด้อกะเดี้ย ผมก็เลยว่าจั่งซี้ครับ บัดนี้มันก็เลยทรงฟึดฟัดนะครับ ทรงมีอารมณ์ ผมก็เลยตบไปค่อยค่อยล่ะครับ คือตบเสร็จแล้วก็คือพาน้องกลับบ้านเลยก็คือบ่ บ่คิดนะครับว่ามันสิเป็นเรื่องใหญ่แบบนี้นะครับ นี่ก็เลยเลิกงานมาพอดีนะครับ ก็เลยชวนกันไปซื้อน้ำซื้อหยังล่ะครับ พอไปซื้อน้ำเขาก็อยู่พากันอยู่หน้าบ้านพยาบาลแหละครับ พอขี่ไปฮอดนั้นปึ๊บเขา ทรงเห็นท่าบ่ดีนะครับ มีคนฮ้องมีคนหยังอันนี้ได้ผมนะครับแต่ผมก็เลยขี่รถหนีแล้วมันมีรถกระบะของพ่อเขาแหละครับ ที่ว่าขี่นำก้นมา
อ่ะคือตอนนี้ตำรวจยังไม่ได้สอบปากคำคนเจ็บที่ขาขาดคนนี้อาการสาหัสที่สุดเนี่ยนะครับเพราะว่ายังอยู่โรงพยาบาลเดี๋ยวถ้าสอบปากคำครบแล้วคุณผู้ชมคนขับกระบะเนี่ยขับรถใกล้ชนแบบนี้จะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจแต่ว่าข้อหาที่จะโดนหนักนะฮะพยายามฆ่า
ค่ะ อืม
และทำให้เสียทรัพย์คุณผู้ชม